โย what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Devil May Cry Peak of Combat นะท่านผู้ชมนะอันนี้ครับเป็นเกมมา Devil May Cry ภาคมือถือนะคนดูนะ ลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับเขาเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการนะครับในส่วนของ store ที่เป็น store อเมริกานะสำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ผมแนะนำให้ลงแบบ APK นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่ใช้ Android นะครับก็ลงแบบ APK ได้เลยนะครับไฟล์นอก store นะมันก็จะเล่นได้เลยไม่ต้องใช้ VPN ในการดาวน์โหลดหรือว่าเล่นเลยนะครับแต่ว่า ping จะเยอะหน่อย ping 200 กว่านะคุณดูนะ อันนี้พี่เลือกเซิร์ฟยุโรปนะฮะ เซิร์ฟยุโรปก็จะ ping ประมาณ200ถึง300นะครับเซิร์ฟอเมริกาจะ ping ประมาณ300ถึง400นะ เย่มาดิมาดิ สวยสลับตัวก่อนนี่ดิ โคตรโหดโคตรโหดเกมนี้มันสามารถสลับตัวเล่นกันได้ด้วยนะมันเป็นเกมแนว3D Action นะท่านผู้ชมนะ Action RPG นะครับ มาว่านี่อันนี้พี่เล่นถึงมันมาถึงด่านหิมะแล้วนะคุณดูนะ ตึงจัดตึงจัด มันปรับใหม่นะครับให้เล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับแล้วก็กินสเปคน้อยลงกว่าเดิมนะอันนี้พี่ปรับภาพสุดเลยนะพี่เล่นบนมือถือROG Phone 7 นะครับเป็น Snapdragon 888ไอ้ไม่ใช่888 Snapdragon 872ไอ้เครื่องเก่าบินไปแล้วคนดูเสียแล้วก็เลยซื้อใหม่เลยนะครับตัวนี้ก็เป็น ROG Phone 7 นะครับSnapdragon 872 RAM 16 GB ROM 512 นะท่านผู้ชมนะ จะได้จบๆแล้วๆนะครับคนดู เย้ จอ165 เฮิร์ตซ์นะคนดูโคตรรื่น มาดิ โอ้จ้า เอาว่าจริงๆมันมี ROG Phone 8กำลังจะมาแล้วนะคุณดูนะแต่ผมไม่ได้ผมขี้เกียจรอก็เลยซื้อตัวนี้นะครับกว่าจะมาขายกว่าจะอะไรกันได้นะครับก็นานนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ <laughs> ซื้อตัวนี้ไปให้จบเร็วๆเลย ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยขี้เกียจรอ รอนานๆมันบั่นทอนหัวใจ สวยสับ อุ้ย สวย Crash สวย ยิงครับยิงจากด้านหลังติดไฟดา โกตึง นี่เลยครับสวย โอ้ยพวกนี้แม่งถึกจัดเลยนะคุณดูนะผมบอกเลย สลับตัวครับยิง นี่ครับ สวย น้องหนูเราโคตรโคตร combo โคตรผิวอะน้องเรดี้อะคนดู Ready to pair <laughs> ไม่ใช่นั่นคนละเรดี้ ปั๊บโดดหลบครับสวยกระแทก เอาเดเอาเด ยิงตึงตึงยิงตึงตึง ซับซับซับ นี่นี่ โคตรึง ตวบทีหนึ่งเป็นไงล่ะ มีคนตายนะครับมีคนตุยเย่อยู่แถวนี้นะ โอเคเรากำลังจะไปช่วยนะครับ ไป มาแล้วว่ามาแล้วว่าแต่ตัวนี้ลื่นนะท่านผู้ชมนะลื่นแล้วก็ไม่ร้อนนะครับสำหรับ Snapdragon 8 Gen 2นะคนดู ลื่นจะจัดใน42 องศานะครับก็เล่นก็เคยเจอสูงสุดแค่43นะท่านผู้ชมนะเล่นมาหลายเกมแล้วนะครับอันนี้ผมเล่นมาเป็นชั่วโมงอะคนดูเกม เอาดิเอาดิ ยิง ยิงสักหน่อย รับตัวครับสวย โหดโหด ไปด่านต่อไปเอ้ยขึ้นไปข้างบนนะครับคนดูนะ กรองกรองเทคอิเซีย มาว่ามาว่าโคเทโคเท ไปลุย วู้ฮู้ เอ้ยตัวนี้เราฟันได้ไหมคนดูอ๋อฟันได้โอเค ไอพวกหินแดงๆนี่เอาไว้ไปแบบว่าเก็บไปอัปเกรดตัวอะไรพวกนี้ได้นะท่านผู้ชมนะ ไปเอานี้ใส่นะครับ แอร์เซย โคตรีโคตรึง ไปฮะ มาแล้วว่ามาแล้วว่า ไปครับโอ้โหด่านนี้จริงๆผมเล่นมาถึงเนี่ย ตอนสมัยที่มันเปิดไอ้นั่นใหม่ๆ <laughs> เรียกว่าเปิดทดสอบใหม่ๆนะหลายเซิร์ฟเลยแหละ ผมเล่นมาถึงตรงนี้ประมาณ 4-5 ครั้งแล้วนะครับ เวอร์ประมาณ3 ครั้ง 4-5 ครั้งเวอร์ <laughs> เฮ้ยฟอสซิเคิล ปรับอันนี้ก่อนละการหาของ ยิงก่อนเลย สวยสวย ตัวลบตึงๆ นี่ มันจะยิงก้อแตกมันพยายามจะยิงก้อแตก สวย ยิงทั้งวันนะอยู่ด้านบนน่ะ นี่เอาดิ สวยตุยี่ไปครับ หดจัดหดจัด เสยเสย มาดิมาดิ วู้ฮู้ เออ
Just try to escape.
ไทดูสเกตนี่เลยเป็นไงนะเอายิงใครอะ <laughs> งงเลยยิงใครอะเมื่อกี้ โอ้หลายตัวเลยนะ แต่ผมอัพมาน้องแรงสี่อะยิงโหดอยู่แล้วคนดู หวด เอาดันเต้ลงมาเปิดครับแป๊บหนึ่งเมื่อกี้นี้ ยิงจากข้างหลัง ยิงข้างหลังโคตรโคตรแรงอะคนดู เนโร่เนโร่ ตับ ยิงจากด้านหลัง โคตรตึงมันคือความอัปยศนะเวลาเราโดนยิงจากข้างหลัง <laughs> Some this yeah ไปตรงไหนต่อฝั่งนี้ใช่ไหม เนี่ยตรงนี้ผมลืมเลยว่ะคนดูแม่ง มาตรงนี้ใช่ไหม อ๋อมันให้ย้อนกลับไปฝั่งนู้นโอเค ย้อนกลับไปหาของนะครับ รอคอยมันนานๆมันบันทอนหัวใจ นี่มาตรงนี้โอเคกลับเข้าไปในเมืองนะฮะ ติ๊กให้มันเดินไปก็ได้มันจะมี quest ติ๊กเดินได้นะ เรากด auto ได้นะเวลาเราเข้าไปฟาร์มอะไรพวกนี้นะครับตี auto ได้แต่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ว่ะผมว่านะคนดูนะ มันไม่ค่อยพลิ้วอ่ะเวลาเล่น auto สับสับ นี่สับติดไฟ นี่โล่เราโคตรตึง ติดไฟตึงๆยิง ดาบติดไฟคนดู สวนนี่เนี่ยตั้งโล่เหรอ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ยิงยิง วู้ฮู้ ยิงระเบิดครับ โดดยิงโดดยิงบนฟ้ามันจะเข้าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอกนะคนดูนะ ถ้าเรายิงบนพื้นจะแรงหน่อย เอาดีเอาดี นี่ สวย อุ้ยโอ้โหโดดหลบเกือบไม่ทัน ดอกละซิปแต่ตึงจัดๆบอกเลย นี่ ตับทีนึงสวย นี่
Try to escape.
เอาอีกรอบนึง เตรกเตรก Come on bro ซับทีหนึ่ง yeah unlock มาแล้วนะ ครับคนดูนะ
Storm is really heavy. We'd better look at the map.
อันนี้คือด่านนะท่านผู้ชมนะ
Direction is right, and we still have a
นี่บาร์นะครับ โอเค very good เราจะเดินตาม quest เราต่อนะครับ เมื่อกี้ผมย้อนกลับมานะฮะ ด้านไหนต่อ โอเคอุ้ย challenge ต้องอัปเกรดนะนี่แต่ละตัวนะฮะ อัปเกรดชิงนะไม่ใช่ก็อาวุธเดิมนี่ว่าแม่งเอ้ย อัพครับไม่เป็นไร อัพได้2บิลก็เอา ลง rank up ได้ไหมเนี่ย นี่โอ้โหเปิดดาบใหม่ครับ โหดจัด rank up นี่ไม่ได้นะ อีกอัปเกรด โอ้ blade เราสุดยอดเลยแหละบอกเลยตอนนี้ดาบเรา24สวย ย้อนลงมาก่อนนะฮะ Skill ลง skill ก่อนเลย quick upgrade ครับสวย อัพให้หมดดิ ตัว rank ยังปลดไม่ได้นะคนดูตอนตัวนี้ เย้24ชิวๆฮะ อัพก่อน develop สวย โอ้ใบแรง5นี่มา นี่โอ้ไม่ได้แรง5อัพอันนี้เฉย ขึ้นมาเวล1เอ้ย ตึงเปรี้ยแน่ๆบอกเลย info กันตรงนี้ก่อน มา5เวลโอเคสวยครับ นี่เราต้องอัพพวกของอะไรพวกนี้ด้วยนะคนดูนะอัพส skill อะไรพวกนี้นะครับ โอ้ อันนี้ไม่ได้ nice nice quick upgrade แต่แม่นี่ไม่ได้โอเค ไปลุยต่อเลยเด้โอ้ยลุยอย่าเพิ่งลุย <laughs> อัพอีกตัวหนึ่ง good ดันเต้เรา นี่ quick equip เอ๊ะเราไปแย่งการ์ดไอ้ตัวนี้มาใส่หรือเปล่าวะคนดู โอเคถูกแล้ว skill อะไรเรียบร้อยเฮ้ยมี skill ใหม่อันนี้10,000คนดูไม่พอไม่พอ ไป ลุยเลยเด้ครับ challenge มา นี่ยิงไปก่อนเลยครับ เอาดิซับเลยซับเลยโอ้ยโอ้ย เปิดครับเปิดอย่าเกิดแต่เปิดพิษตัวนะหนูนี่ยืนยิงชิวๆยืนยิงชิวๆแบม แบม เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ โกนอดโกนอด เฮ้ย ยิงก่อนยิงก่อนสวยสวย หัว เท็กซ์ติด เอาดิยิง สวยครับพี่ เอาอ่ะเอาอ่ะ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกม Devil May Cry Peak of Combat นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรตึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย